ขอย้ำผู้ปฏิบัติแนว สัมปชัญญะบัพพะ คือ เราอาศัยสติคือความระลึกได้หรือระลึกรู้เนี่ยว่าความรู้สึกเนี่ยเป็นหลัก ในฐานกายในฐานเวทนาในฐานจิต ให้เห็นถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นฐานธรรม คือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้า คราวนี้ในระหว่างที่ผู้ปฏิบัติเนี่ย ถ้าเกิดว่านั่งไปนานๆแล้วเนี่ยเกิดเหน็บชาเกิดขึ้น เหน็บชานั่นแหละ คือตัวความรู้สึกกันละ เราเล็งดูว่าตรงที่ก้นสัมผัสกับพื้นหรือขาสัมผัสกับพื้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมี เหน็บกินตรงไหนที่เราก็เอาสติไปตรวจดูเลยว่ามันชัดเจนตรงไหนที่สุด เราก็เอาสติจับตรงนั้นเป็นหลัก นั่นแหละเป็นมันเป็นที่เกาะของสติอย่างดีเลยดีจิตมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไปทางไหนเพราะมันมีที่เกาะ ถ้าสติเราเกาะสักพักหนึ่งเนี่ยพอจิตมันรวมเนี่ย ปั๊บมันก็จะดับพวกเหน็บเนี่ยตัวก็จะโปร่งเร็ว นะโปร่งเบาได้เร็วอันนี้เป็นเป็นข้อดีเลยเป็นที่เกาะของสติได้เปรียบ นะเพราะฉะนั้นนี่ หนังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่ถามมา